วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมก็พอมีเวลาอยู่ ครับตอนนี้ก็ประมาณสักห้าทุ่มได้แล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนหลับเหมือนกันก็จะไปตะเวนหาแม่ค้าคนที่ค้าขายอยู่ที่บางแสนนะครับผมวันนี้ตั้งใจว่าจะไปหาแม่ค้าแถวบางแสนหรือว่าคนที่กำลังทำมากินอยู่ในตอนนี้ก็คือประมาณห้าทุ่มแล้วก็จะไปทดสอบสังคมเหมือนเดิมนะครับผม จะไปดูว่าคนไหนที่จะทำเป็นว่าเรา ยากไร้เหมือนคนไม่มีบ้านนะครับผมก็เตรียมถุงขยะมาถุงขยะก็จะใส่ประมาณนี้เลย เนี่ยบอสอันนี้นะเนี่ยนะเนี่ยนะ เนี่ยจริงๆก็จะไม่มีอะไรก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม โอเคบางแสนมุ่งหน้าบางแสน หาเป้าหมาย ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปบางแสนเลยไม่รู้ว่าร้านค้าเนี่ยเก็บกันหมดหรือยังนะก็หวังว่าคงจะมีร้านค้าถ้าเกิดไม่มีจริงเนี่ยกะจะกะจะไปลองใจพวกแก๊ปพวกวินมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้นะครับผม เอ่อขอขอให้ยังไม่เก็บร้านกลับบ้านกันขอให้มีใครยังอยู่นะแต่จริงแล้วถ้าเกิดว่ามันดึกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ายังมีคนอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเขาก็คง อาจจะขายไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้เราคิดไปเองเปล่า ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าโอเคคนเนี้ยควรจะช่วยเหลือหรือว่าควรจะได้อะไรที่ว่ามันเซอร์ไพรส์ชีวิตที่ว่า moment ในชีวิตที่แบบว่าเกินความคาดหมายหน่อยอยากเห็นอารมณ์ที่ว่าคนเราเวลาดีใจแบบสุดๆหรือแบบดีใจที่แบบว่าเหนือความคาดหมายเนี่ยมันจะสีหน้าอะไรแววตามันจะออกตอนนั้น อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบางแสนตอนนี้ออกจากบ้านแล้วโอเคครับ
เหมือนจะตามไป
ก็เมื่อกี้วนเข้าไปที่ตลาดวังมุกแลนด์นะครับผมเป็นตลาดนัดวังมุก ที่ตรงบางแสนนะเขาเรียกตลาดนัดวังมุกแต่ว่า ดูแล้วแม่ค้าเขากำลังจะเก็บกันแล้วเก็บเริ่มเก็บกันแล้วก็ดูแล้วแล้วก็อีกเรื่องเรื่องประเด็นสำคัญเลยคือคือคนเยอะ คนเยอะจัดไม่กล้านะแต่เดี๋ยวไปสดใสแทนสดใสเนี่ยน่าจะเป็นร้านค้าที่กำลังขายเลยไปซอยสดใสซอยสดใสเนี่ยที่บางแสนเนี่ยก็จะมี ร้านค้ามีแม่ค้าอะไรเยอะ นะ ก็สรุปว่าเปลี่ยนเป้าหมายจากตลาดวังมุกแลนด์เดี๋ยวไปซอยสดใสหลังมอนะครับผม ไหนร้านไหนเนี่ย
เนี่ยร้านลูกชิ้นเนี่ยเนี่ยเหลือเต็มเลยอะตะกี้ยังนอนยืดขา
เอาจอดถูกใจดิ
นอนยืดขาอยู่เลย
ไหนป้าป้าคนไหนเนี่ยสรุปคนขายลูกชิ้นคนนี้ใช่ไหม
ใช่
คนนี้ครับ
โอเคได้อยู่นะ ก็คือเราเดี๋ยวเรา จะไปสองร้านนั่นเลยแล้วกันนะ คิดว่าเขาเห็นกล้องไหมอ่ะ
ถ้าจอดตรงนี้ไม่เห็นหรอก
แล้วจากจากในรถเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวเราปิดไฟ
อ่ะลงเลยนะ ครับ พี่ครับขอน้ำกินหน่อยได้ไหมครับผม ผม
เอาตังค์ไปซื้อเอาเว่นหรอก
อ๋ออัน
เอาตังค์ไปซื้อในเซเว่น
ให้ตังค์ ขอบคุณครับเดี๋ยวคืนนะครับ
จ้ะ เออไม่ต้องคืนหรอกเอาไปโรดป้าให้หรอก
เดี๋ยวผม
เนี่ยซื้อในเซเว่นนะลูก
ครับเดี๋ยวผมไปบอกเทวดาให้มาให้พรป้า
จ้า
ป้าอยากได้อะพรอะไรไหมครับ
เออไม่เอาอะไรหรอกลูก น้ำใจก็พอแล้วลูก
ขอบคุณมากครับ
จ้า
ผมขอให้
จ้าจ้า
สิบบาทที่ป้าให้ขอให้เทวดาให้ป้าร้อยเท่า ขอบคุณมากครับ
จ้า
คุณป้าขายลูกชิ้นดีไหม
ฮะ
ขายลูกชิ้นดีไหม
ไม่ค่อยดีมันเงียบๆหน่อยวะ
เงียบๆป้าจำได้ไหมเมื่อกี้ป้าให้ตังใครไปอ่ะ
เงียบ โอ้ให้น้องเขาไป
ให้น้องเขาไป
เขาบอกว่าขอขอน้ำหน่อยเขาบอก
ขอตังกินน้ำใช่ไหม
เอาขอตังค์กินน้ำป้าก็เลยให้สิบบาทเขาก็เลยให้พรป้าป้าบอกว่าน้ำอยู่นี่ไม่มีหนูเดินเข้าไปซื้อในเซเว่น
แล้วป้าเชื่อเรื่องป้าเชื่อเรื่องพรไหม
เชื่อจ้ะ
ว่าพรมันมีอยู่จริงอะ
มีจ้ะ
นะ
จ้ะ
คืนนึงป้าขายลูกชิ้นได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่เลือกเอาเลือกเอาได้เลยพี่กินอะไรเลือกเอาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้
จ้ะ เงินหนึ่งนะลูกมันแล้วแต่วันลูกแล้วแต่คนน้อยคนเยอะ
ถึงสองพันไหม
เลยเลยกว่าสองพันหน่อย
สอง
ที่ไหนจ๊ะ
เนี่ยที่เหลืออยู่อะ
ที่ที่เหลือไม่รู้จ้ะต้องขายถึงจะรู้จ้ะ
อืม เดี๋ยววันนี้วันนี้เดี๋ยวผมให้พรป้าดีกว่านะ เดี๋ยวผมให้
เดินมาเขาบอกว่าขอตังค์ซื้อน้ำหน่อยเขาบอกเขาขอซื้อน้ำขอน้ำกินป้าก็เลยบอกว่า
เนี่ย
ป้าไม่มีน้ำน้องต้องไปซื้ออยู่ในเซเว่นนะ จ้ะ
อ่าอันนี้ผมให้พรป้าห้าพันให้เฉยๆป้าตอบแทนคนดี
ว่าป้าไม่มีนะ
คนดีก็ควรจะได้อะไรที่ว่ามัน ส่วนลูกชิ้นป้าจะแจกจ่ายใครหรือว่าจะขายเก็บไว้ขายอะไรก็เนี่ยอันนี้ผมให้ป้าสิบบาทเมื่อกี้นี้อยากให้ป้าว่ามันมันมีมันมีเหตุการณ์แบบนี้ป้าเคยได้อะไรแบบนี้ไหม
จ้ะ ไม่ไม่ไม่เคยได้เพิ่งจะเจอเนี่ยจ้ะ
นะ ป้าให้ด้วยป้าให้ด้วยหัวจิตหัวใจที่แบบว่ามัน
นะ จ้ะ
สุดยอดแล้วนะ
แบบว่าป้าเป็นคนที่ว่าถ้ามีคนมาขอน้ำหรือมาขอข้าว บางที ถ้าเขาขอลูกชิ้นป้าก็จะทอดให้แล้วก็จะไปซื้อน้ำในเซเว่น
เนี่ยแหละเนี่ยแหละจริง
แล้วทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าขอน้ำกินหน่อย
ไอ้เขาคนนั้นก็คือผมเนี่ยแหละป้า
จ้า
เขาคนนั้นก็คือผมเนี่ยแหละผมเปลี่ยนชุดมา
จ้า ป้าป้าเห็นมาปุ๊บป้าเห็นมาปุ๊บป้าก็ให้ปั๊บเลยนะ
ใช่ผมเรียกว่าน้ำ
ในใจป้ามีแต่ให้อย่างเดียว
น้ำไม่มีแล้วป้าไม่ได้คิดอะไรแบบ
จ้าไม่ได้คิดอะไรเลยจ้าป้าหยิบตังค์ให้เลย
ผมฟังดูป้าหยิบตังค์ในเนี้ยให้สิบบาทแล้วบอกว่า ไปซื้อน้ำในเซเว่นนะหนู
อืม ไปซื้อน้ำในเซเว่นจ้า
ป้านะผมถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ป้าถือว่าเป็น
จ้า จ้า จ้า
ให้พรมันกลับร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยขอป้าได้จริงๆแล้วนะ
ป้า ป้าก็ไม่ ป้าก็ไม่อยากรับเท่าไหร่นะมันเยอะของ
ป้าหลับเบอร์ไม่เป็นไรหรอกนะ
จ้าขอบคุณค่ะจ้าจ้า
ขอบคุณมากป้าจะไปทำบุญเก็บไว้ใช้อะไรตามสบายเลยถือว่าเป็นเป็นพรที่ป้าขอไปที่ว่า
จ้า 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 จ้า
ป้าขอพรแล้วพรมันกลับมาหาป้าแล้วนะ
จ้า จ้า จ้า
โอเคอันนี้ที่บางแสนนะว่าอยู่ขายอยู่ทุกวันปะครับ
จ้า จ้าที่บางแสนจ้ะ ขายทุกวันจ้ะแต่ออกช่วงเย็นๆชื่อหน่อยจ้ะ
ป้าชื่ออะไรครับ ชื่อหน่อยป้าหน่อยก็มาอุดหนุนป้าหน่อยได้
จ้ะ นี่ค่ะเบอร์โทรศัพท์
ทีแรกอะผมบอกให้ป้าหน่อยเนี่ยนั่งหลับเลยนะผมเห็น
จ้ะ จ้ะ ไม่มีคนนะ
แต่ไม่กล้าพูดว่าขายดีไม่ดีเดี๋ยวเอาแต่เห็นน่ะนั่งหลับเลยผมว่าวนรถมากะว่าป้าเนี่ยจะมามามาปลุกป้า
จ้ะจ้ะ เป็นรางวัลจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะโอเคขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับผมป้าหน่อย
จ้ะ จ้ะขอบคุณนะคะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ไปหาเป้าหมายต่อที่ที่หาดวอนนะแต่ดูแล้วมันก็ดึกแล้วแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดด้วย แล้วก็คือขอใครใครก็ให้หมดเลยอ่ะจริงๆนะ คือคือเราขอหิวน้ำเรารู้สึกว่าเอากันจริงๆเลย คนมีน้ำใจเยอะมากนะจะให้ดูเป็นเป็น แนวสังคมดูว่าโอเคมัน มีคนที่จิตใจดีแล้วก็ควรได้รับผลตอบแทนแบบเนี้ยมันมันก็มีนะนะแล้วก็ป้าคนที่ขายลูกชิ้นเนี่ยเล็งเลยแล้วถึงขนาดวนรถกลับมาก็สรุปว่าโอเคแล้ว happy แล้ววันนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าได้ทำตามที่ที่เราคิดไว้ที่ว่าอยากจะออกมามีเวลาว่างแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงตระเวนหาบางแสนก็เดี๋ยวเคสต่อไปก็คงอาจจะค่อยไปที่อื่นบ้าง พี่ครับ พี่ครับขอตังกินน้ำหน่อยได้ไหมครับพี่
เลยพี่
ขอตังกินน้ำหน่อยได้ไหมครับผม
เอาไปสิบบาทกันนะพี่นะ
ขอบคุณมากครับพี่ พี่พี่อยากได้พรอะไรจากเทวดาไหมเดี๋ยวผมจะไปบอกเพื่อนผมที่เป็นเทวดาให้ครับ
ไม่มีมาพี่
เดี๋ยวผมไปบอกเขาให้
เป็นจนพี่เอาไปสิบบาทแล้วกัน
ขอบคุณมากครับพี่ผมขอให้คืนให้พี่กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับเหมือนกันครับ
ครับพี่ ไปล็อกสเตอร์ไว้เลยออมไปดูถ้าเกิดเขาไปถ้าเกิดเขา
ไปแล้ว
ใช่
กลับใช่ไหม
ใช่บอกอย่าเพิ่งกลับ
คนไหน
ก็ใครล็อกสเตอร์ไว้อะไปดูดิ
คนไหน
เขาเพิ่งเข้าไป มาแล้ว พี่สวัสดีครับ เมื่อกี้พี่จำ ที่พี่ให้ขยะไปได้ไหมเด็กเก็บขยะที่พี่ให้ตังค์ไปสิบบาทอ่ะ
ครับผม
เขาบอกว่าเขาจะมาคืนให้พี่เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปบอกเพื่อนเขาที่เทวดาด้วยว่าจะมาคืนให้พี่ร้อยเท่าพันเท่าอ่ะนะ
อ๋อครับผม
เมื่อกี้เนี่ยผมจำได้พี่บอกว่ามีคำพูดที่ผมชอบมากเลยพี่
ครับ
พี่บอกว่าผมจนนะแต่ว่าผมให้ไปกินน้ำสิบบาท
ครับ
แล้วพี่วิ่งทุกวันป่ะ
ทุกวันครับ
วิ่งรอบนึงได้เยอะไหม
ก็ ประมาณ ถ้าวิ่งสิบกว่าชั่วโมงนี้มันก็ได้อยู่ประมาณ
อ๋อพี่วิ่งกะกลางคืนอยู่แล้ว
ไม่พี่ไม่มีกะครับแล้วแต่เราครับ
อ๋ออ๋อ
บางทีออกสิบโมงกลับตีสามเงี้ย
แล้ววิ่งวิ่งไป เคยเจออะไรแบบลูกค้าให้ติปให้อะไรเยอะๆไหม
ก็ไม่ค่อยจะเยอะหรอกพี่ก็ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามสิบบาทใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เพื่อนผมเขาฝากของมาให้พี่ เขาให้มาตอบแทนคือผม ตะเวนหาตั้งแต่บางแสนไปเจอร้านนู้นหลายร้านแล้วแล้วก็จะกลับแล้วมาเจอพี่เนี่ยแก๊ปว่าดูที่ใจอะคิดว่าเขาจะให้เราเหรอก็เดินวนอยู่พักหนึ่งจับดูพี่ว่าโอเค แล้วก็มาลองขอพี่ดู ลองทดสอบลองทดสอบใจพี่ดูแต่ใจพี่โอเคอ่ะพี่ พี่แบบว่า ผมก็จนนะแต่ว่าผม คือคิดอะไรอยู่ตอนนั้นคือเห็นเขาอยากหิวน้ำหรือว่ายังไง
ไม่
ใจใจแวบแรกอะคิดว่าอะไร
ผมก็
เอาแบบตรงๆเลยไม่ต้องเขินกล้องเลยแบบใจจริงพี่
ทำบุญตลอดแล้ว
ทำบุญตลอดอยู่แล้ว
ไปครับ
นะหัวใจพี่มันแบบมันน่าตอบแทนมาก
ช่วงช่วงโควิดก็เวลาผมได้ทิปมาเจอเด็ก อะไรเงี้ยผมก็จะซื้อขนมไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ผมให้พี่สามพัน ถือว่า
จริงเหรอพี่
ใช่ผมให้ผมให้พี่ถือว่าเป็นค่ำคืนค่ำคืนหนึ่งที่ที่คนดีๆอย่างพี่ควรจะมีโมเมนตันอะไรที่แบบว่าที่แบบว่ามันแบบ ดีใจหรือแบบ มันควรจะต้องมีอะไรตอบแทนมั่งอะพี่นะ คิดว่าเราถูกหวยสองใบก็ได้นะพี่นะผมผมให้พี่
ขอบคุณมากครับ
ผมชื่อวุดดี้ชลบุรีอันนี้ผมมาทำคอนเทนต์เฉยผมตะเวนแจกไปเรื่อยผมขอบคุณพี่มากๆเลย
ครับ
มันไอเรื่องเงินสามพันมันเล็กน้อยเลยผมรู้มันแต่ว่าผมอยากให้พี่แบบ
ครับ ผมวิ่งมาสามวันนะพี่
คนดี เท่ากับวิ่งงานสามวัน
ครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะพี่นะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณมากเลยเพราะว่าช่วงนี้มีปัญหาอยู่เหมือนกันพอดีพี่เหมือนมาช่วยเลยนะ
กำลังใช้ตังค์พอดีเลยใช่ไหม ขอบคุณมากพี่ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่ อ่ะโอเคเลยก็สรุปว่า ค่ำคืนนี้คือคนสุดท้ายคือเจอพี่แก๊ป มันมีสิ่งหนึ่งในใจนะที่ผมคิดมาตลอดเลยผมไม่รู้ว่าใครคิดแบบผมเปล่าแต่ผมมาคิดมาตลอดเพราะผมมาผ่านเรื่องราวแบบนี้มา คือคนเราเนี่ยบางทีจะไปมองแค่ว่าคนแก่กับเด็กหรือคนที่แก่ที่ดูยากพูดแบบตรงๆเลยนะผมไม่ได้มาเหยียดใครคนเราจะดูแค่คนภายนอกว่าคนแก่ที่น่าสงสารที่อะไรแต่ผมมาคิดมาตลอดเลยว่าคนเราวัยรุ่นเนี่ยเนี่ยดีๆเนี่ยยี่สิบอายุยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเนี่ยบางทีแม่งมีเรื่องเครียดมีเรื่อง มีเรื่องมรสุมชีวิตเรื่องการเงินการงานอะไรที่เครียดกว่าคนแก่ด้วยซ้ำบางคนอ่ะแต่ว่าผมพยายามจะจะอยากเจอคนแบบเนี้ยแต่ว่าบางทีมันมัน เราไม่รู้มีมันไม่มีอะไรมาเป็นตัวชี้วัดเราได้ว่าคนนี้สมควรที่จะได้ตังค์หรือคนนี้สมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่เนี่ยมันเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่าผมคิดมาตลอดเลยว่าผมสักวันมันจะต้องเจอคนแบบนี้แล้ววันนี้ผมได้เจอในบรรดาทุกเคสนะที่ผมเจอมานะไม่ว่าจะเป็นป้าหรือลุงขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรที่ผมเจอมา เคสนี้ผมว่า ผมชอบที่สุดเลยผมผมส่วนตัวผมมาจากใจผมเลยกลั่นกรองมาจากใจผมเลยคลิปนี้ผมพูดแบบด้นสดเลยโดยที่ไม่ต้องอะไรเลยว่าคนนี้เป็นคนที่ที่สมควรอารมณ์พี่แก๊ปคนนี้นะแบบดีใจมากดีใจแล้วแบบน้ำตาไหลเลยตอนที่ผมลงไปแล้วไปขอถ่ายรูปคู่อีกทีหนึ่งเนี่ยนะ น้ำตาเนี่ยไหลเลยแบบ เข้าใจเลยผมเข้าใจความรู้สึกเขาเลยอะว่าถ้าคนผ่านที่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาเราจะรู้เลยว่าคนคนเราเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะแยะบางทีมันมีภาวะความเป็นผู้นำหัวหน้าครอบครัว อ่ามีหน้าที่การงานหรือว่ามีภาระที่ต้องรับผิดชอบในวัยที่เป็นวัยฉกรรจ์ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบเนี่ยเนี่ยบางทีมันมีเรื่องราวที่น่าสงสารจริงๆนะโอเคก็ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ที่ดีมากๆคืนหนึ่งนะแล้วผมก็ ผมก็สบายใจมากผมไม่ได้ว่าร่ำรวยหรือว่าอะไรบางทีผมมีกำไรจากการค้าขายพระอะไรบางทีผมก็มาคือสนุกด้วยแล้วผมก็อยากจะช่วยเหลือคนอยากจะเห็นอยากจะเห็นอะไรที่แบบว่ามันเหนือความคาดหมายเงี้ยผมผม happy ผมชอบค่ำคืนนี้ก็ที่บางแสนถือว่ามีความสุขและ happy มากครับผมแล้วก็ขอให้พี่แก๊ปคนนี้ขอให้พบเจอในสิ่งดีๆในชีวิตนะถือว่าพี่แกเป็นคนที่ดีมากแกบอกว่ามีคำหนึ่งที่กินใจผมแกบอกว่า ผมไม่ใช่คนรวยผมไม่มีกระตังนะแต่ว่าผมให้ไปกินน้ำสิบบาทขอไม่มีอิดออดเลยหยิบให้ไม่มีอาการไม่มีดึงหน้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย น่าสรรเสริญคนคนนี้นะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ